สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่พักอยู่นิวโฮมลมสักนะครับ นี่ครับ จะเดินทางต่อนะครับ ครับ เอาไว้ ขัดสีสวีวัน
ฝุ่นมือขึ้นนี่
พุ่นมือขึ้นหลายนะครับ มื้อนี้สิเดินทางต่อนะครับ
โอ้
พี่น้องไป
โอ้ดำปื้อ
อำเภอวังทอง
แม่นบ่
แมนครับ จังหวัดพิษณุโลก
สนุก
ครับ เดินทางต่อกับลูกแพรอุไรพรนะครับ ไป ขึ้นเวทีเสียงอีสานอีกคืนนี้ที่วังทอง นะครับ อ่า แม่นก็
วัดเนินสว่าง
วัดเนินสว่างนะครับ
อำเภอวังทองตำบลบ้านกลาง
ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง ครับกำลังมุ่งเป้า ไป
พิษโลก
พิษโลกครับ นี่คือป้ายอำอำเภอโอ้ยฮอแมนจังหวัดพิษณุโลกอำเภอวังทองนี่ครับนี่ ครับ เลี้ยวขวาเด้อครับ
เลี้ยว
เมื่อนั้นเกิดอุบัติเหตุอยู่นี่เนาะนี่นี่ตรงนี้
เนี่ย
นี่มอไซค์อยู่ใต้ท้องรถอยู่ตรงนี้นะครับขนาดสี่แยกนะครับ อืมนี่ครับอืม อันนี้คือขายอย่างขายอะไรย่นบ่
โมเมนต์โมเมนต์อะไรย่นเขาเอิ้นประดับยนต์แต่ว่าอันนี้บ่แม่น
อันนี้คือ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ครับ
อ่าอยู่ร้านอาหารผมไปเลยอยู่ตรงสี่แยกน่ะ
อ่า
ผมขายทำโดนัทขายอยู่ตรงนั้นตรงสี่แยกไฟแดงน่ะ
แม่นนะ ครับ
โอ้คุณมีธุรกิจตรงใช่ครับ
ธุรกิจผมทำขนมปัง
ใช่ครับ
ร้านขนมปังผมขายอยู่สี่แยกนะตรงวางสิ
อยู่สี่แยก แมนบอ
แม่นครับมันตรงตรงใช่ครับมันตึก
วันหนึ่งคุณขายได้เยอะไหมครับ
ก็
ลูกค้าขาจรหรือลูกค้าประจำไหม
เยอะอยู่นะ ก็ประจำก็มีขาจรก็มีส่วนมากขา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 ประจำจะเป็นนักเรียน
ขาจรล่ะ
ขาจรจะเป็นอ่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่แหละ
อ๋อ
พวกที่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะ
แล้วมีมีพนักงานเยอะไหมครับ
ก็ทุกทุกแยกครับเพราะว่าผมกระจายไปทุกร้านร้านทุกแยกร้านผมตั้งอยู่แยก
อ๋อ
ทุกแยกทุกแยกไฟแดงทุกแยกบายพาส
มีกี่สาขาครับ
โอ้เยอะทั่วประเทศเกือบเกือบทั่วประเทศแต่ภาคใต้ไม่ไป
เพราะอะไรครับ
เพราะถูกฆ่ามาแล้วครับไม่ไป ถูก
<laughs> โอ้โอ้ย
ถูกปองร้ายผมถูกปองร้ายมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ถูกปองร้ายอยู่ภาคใต้ผมเลยไม่ไป
ยุง
มีมีทั่วไป
อืม ครับครับ
ทั่วไป ทุกวันนี้สาขาแล้วก็อีกสาขาย่อยก็ประดับยนต์
โบ้อยู่นี่คือหยังนี่
ขายโดนัทสี่แยก
<laughs>
<coughs> ขายโดนัทอยู่สี่แยก แล้วก็จากร้านไอ้จากร้านขนมปังจากไก่จากขนมปังก็มาทำประดับยนต์ประดับยนต์นี่ก็ไปได้ดีนะครับไปได้สวย
แล้วแล้วร้านอยู่ตรงไหนครับ
ก็นี่นะครับอยู่ไฟแดงนะครับอยู่บายพาสทุกบายพาสเหรอครับทุกทุกแยก
โอ้ไม่มีสำนักงานมีสวัสดิการไหมเนี่ย
ทุกแยก ไม่มีไม่มีครับรถชนตายก็มีมากแล้วรถชนตายมาก
<laughs> ประดับยนต์นี่คือขายอะไรครับ
ไม่มี โอ้ขายพวงมาลัย พวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดงนะครับนั่นแหละเขาเรียกประดับยนต์
โอ้ อ๋อ ก็คือ คนจะใช้บริการบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้บ่อยมากครับบอกบางบางครั้งเขาก็ควัก
อ๋อ
ควักควักเราก็ต้องวิ่งไป รู้จักไหมครับควัก
ควักนี่คือ
ควักนี่ก็คือควักนั่นแหละ
กวักใช่ไหม กวักอ๋อ
แต่บ้านผมเรียกควัก
โอ้ควัก โอ้ยโอ้ยควัก
ควัก
โอ้นี่คือพ่อหลักเมืองหรือเปล่าเลยเนี่ยสาธุ
ครับเนี่ยคุณผาเมือง
ขอขอลูกเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อคุณ
พ่อขุนพ่อขุนผาเมือง
พ่อขุนผาเมืองนะครับ ขอพร
อันนี้หลวงพระบาง
หลวงพ่อบาง
ไปไหมครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล
ผมไปหลวงพ่อหนาก่อนไหม
โอ้โห หลวงพระบางโอ้หลวงพระหนา ไปหลวงพระหนา
เออ เก้าสิบสองกมครับที่เราจะเดินทางไปนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางไม่กำหนดไม่ไม่ fix ราคาไม่ fix เวลานะครับไปเรื่อยๆไปไปไปเรื่อยๆนะครับ
ไป ไปเรื่อยๆไม่ไม่ไปบ้านผมเขาเรียกไปเรื่อยๆครับบ้านอีสานเราไม่ไม่
นะครับ เนปิดออะไร
ฮะ
เนปิดอ
เนปิดอมันก็นนนุ่นมั้งไอ้มาเลเซีย
เหรอเมื่อกี้ที่ผมอ่านนะเนปิดอ
เหรอ เก้าหนึ่งมีไหมเนี่ยเติมไปเลย
ถามเขานะเก้าเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ไหม
เก้าสิบเอ็ดมีไหม
ตกหลุมอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวตกหลุมพะนะ
โอ้ย
โอ้ว้าวดอกยานยีขั้น
โอ้ ผมมีตัวนี้เอาหนึ่ง คุณไปเติมไอเอสโซกัน
นั่นไงเก้าหนึ่ง
ไม่มีมีอันเดียวขี้เกียจรอไอ้นั่นก็จี้มา
อ๋อ
ไปเติมเอสโซก็ได้มั้ง
ปั๊มมีเยอะแยะ ปั๊ม <laughs> ปั๊มมีเยอะปั๊มมีเยอะแยะเด้อมันตกไทยนะ
ปั้ม ไม่ไม่พูดเลยบ้านเรา
ปั๊ม
บ้านเรามัน
ปั๊ม ภาษาอีสานมันเฮาวะ
ปั้ม
มันก็คือไอ้ดุสบวกแม่นบ่ใช่ป่ะ
อืม
อืม กาแฟ
วี วี
กาแฟ
พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องเลยคนนี้
ไอ้หมอดแล้วบู
พอมาเฝ้ากันอยู่หัวห้องทรหัวควรกันมาสั่นว่า
ขึ้นขึ้นเครื่องบินนะ
อืม
เขาอยู่รถเข็นมา
โอแมนเขาถามว่า
กาแฟ กาแฟ เขาวันนี้มันมันบ่รู้เรื่องมันจมไปเลยมั้ย
จม จมไปเลยคนผู้ชายคนที่คุณพูดไม่รู้เรื่องจะเอาก็ไม่เอาจะเอาอะไรก็ไม่เอาเอา
มาเฮ้อเฮ้ออย่างนั้นน่ะ
เงื้ออยู่หันล่ะ
ไอ้หมอดวางไหน
บ่หูแล้ว เพราะนะ
มันบอกจากมึงบอกอย่างกูกับบ่หัวกัน
บ่หูคือกันเนาะ โอ้โหเลย
มึงสิมาคอฟฟี่คอฟฟี่อยู่
อืมกาแฟกาแฟอยู่ผมจะ
มึงบอกภาษากูบ่ได้ดิ เอาเอสโซนะครับ
มีบ่เก่าหนึ่งอ่ะ
เก้าห้า ดีเซล
โอ้ยเก่าหนึ่งกับบ่มีอีกอะไรนี่ก็ได้
บ่มีว่ะ
คือบ่มีวะ บ่มีก็บ่เติมส่วนตัวแม่นบ่
ถามมันเบิ่ง
เก่าหนึ่งบ่มีบ่มีนั่นดิมันก็บอกไปหมดแล้ว
อืม
ดีเซลเก่าหนึ่งบ่มี ไปไปเติมข้างหน้าพุ่นนะ
บ่มีก็บ่เติมแล้วเนาะ
แม่นไปเรื่อยโอ้ยมันเยอะแยะไป
ออกเดินทางต่อนะครับ นี่
โอ้โรงแรมหลาย
โรงแรมครัวต้นต้นต้นค้อ
อืมโรงแรมหลาย
รู้จักต้นค้อป่ะครับ
โอ้ยครับ ภาษาไทยเขาเรียกตะคอ
อืม
แต่ภาษาเฮาเอิ้นบักคอ
บ้านอีสานดิ
งั้นคำว่าบักนี่โอ้เตรียมคำว่าบักนี่คือหยังฮู้จักที่ไปที่มาบ่
บ่ครับ
บักนี่คือความใกล้ชิด
อืมเส้นสนม
ประจำวันพร้อม อันนี้แยกได้หลายอย่างอย่างเช่นบักฮุ่ง
อืม
บักพร้าว
บักเขีย
บักนี่หลาย
อืม
บักแพ
มีอีดิ
บักบักนี่คือความใกล้ชิด
มีอีบ่ อีมีบ่
อีปู
อีปูอีตูพออีตู
อีตูอีปู
อีปิง
อีปิง
อีเปรตบ่บ่แม่น
โอ้ยเปลี่ยนมา
อี
บักบักอะไรบักนั่นน่ะ
บักเปรต
บักเป็นบักนี่ก็ได้คืออันนี้คือ
อีปูอีตูอี
อีปิง
อีปิง
อีฮา นี่
บ่แม่น
อีฮาก็ใส่ประจำนี่นี่ก็ได้
เอ อ
บักบักอันนี้ก็บักฮานี่ก็แม่น
อืม
อีฮานี่ก็แม่นนี่อันนี้บ่ได้หยาบเลยครับแต่เป็นภาษาของอีสานโดยตรงเลย
แม่น อี
ความใกล้ชิด
เพราะว่าอีกับอีสานอยู่แล้วว่าอี
อีสาน
แต่ใส่คำว่าบักหลาย
คือบักนี่คือความใกล้ชิดได้จ้ะ
ครับ
บักนี่คือความความใกล้ชิดความใกล้ชิดแล้วก็ประจำวันพร้อม
อืม อืม
ความใกล้ชิดแล้วก็ประจำวันด้วย
ผักผักอีหุ่ม
แมน
ผักอีหุ่ม
อีหุ่ม
อืม
อีตู
ผักอีหยังอีกอ่ะ
อีหิน
ผักอีหินผักกาดอีหยังโมเมนต์โอ้โหรู้นี่เขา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 เนี่ยอ่ะ
นี่บ่ นี่สิขึ้นขวานี่คือคือขึ้นภูทับเบิก
ภูทับเบิกทางนี้บ่
แมน อันนี้คือขึ้นเขาข้อ
มันหมอกหนา อันนี้ไปทางนี้ไปเขาค้อนะครับ
เขาข้อ
ทางนี้ไปภูทับ
ใช่ใช่แมน
เบิกไปภูทับเบิกทางนี้ครับออกนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างแยกที่จะไป
แยกอาเซียน
ครับ
อาเซียน
เออนี่แหละ
เนี่ยทางทางหน้าเขาข้อ
ผลเลี้ยวไป หมอกหมอกกลืนกินภูเขาทั้งลูกนะครับ ถ้าตอนเช้าเนี่ยมันจะกลืนกินหมดเลย
อืม
นะครับนี่เขาว่าอีหยังกลืนกินภูเขาใด หมอกนะครับ
แต่สู่เงินสู่เงินบ่ได้ดอก
เป็นยัง
สู่มือเนี่ยนะเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนในสมัยก่อนใช่อยู่แต่สมัยนี้มาอะไรมันก็เงินนี่คืนกินได้ทุกอย่าง
ไปไฟเขียวแล้วเราเดินทางต่อนะครับ
ต่อนะครับ เอา
นี่แยก
<coughs> เว้าเรื่องบักว่าท่านแล้วเนาะกับอี
บักกับบักอีเนี่ยคิดว่าท่านพออยู่อีมันมีหลายบ่อี
บักครับ โอ้หลายหลายหลาย
ผักอีหุ่ม
อีหุ่มอีเลิศ
ผักอีเลิศ
อีตู
ผักอีตู
อีหิน
ผักอีหิน
อ
ผักอีี อีหยังล่ะ ผู้ใดหูก็บอกให้เด้อ เอฟ ซี เขาลงมาคอมเมนต์ให้เด้อ
เออ
เออบักนี่หลายแล้วแต่ว่าอีเนี่ยมีอีอย่างเนี้ย นะ
อีปอบ อีหาอีหาตามมือครับว่านี่คือความใกล้ชิด
ครับ
คำว่าบักกับอีนี่คือความใกล้ชิดของคนอีสานเลยล่ะ
ครับ ครับ
คันใกล้ชิดนี่คือชื่อบักนี่ก็บักแตงบัก
โม่
เขียบบักโม่บักสมโอบัก
บักสมโอทุกอย่างหลายบักบักนี่หลายครับ
นั่นคือความใกล้ชิดล่ะกับประจำวันสิไก่คือจังลูกแพรจังเสีย
อืมครับ ครับ
คันไปหาก็โอ้ยบักแพรตัวนี้ป่ะ
แน่
แม่นบ่ซั่นล่ะ
แมน
บักไหมบักแพรบักฟายจังซี่นะ
ครับ
อีก็
แต่ว่าแต่ว่ายายจืนบ่บักว่ะ
เออ
<laughs> เป็นยายไปแล้ว
ก็ยังอีอยู่เด้
อีบ่อีจืนโอ้อีจืน
อีจื่นแม่นครับ ก็ยังครับขนาด
เออแม่น
ขนาดแม่นกน้อยแท้ๆก็ยัง อีนกน้อยจังซี่มันมัน
<laughs> มันอันนี้ไม่ได้บอกตามที่เขาบอกกันเนาะ
ขนาด บ่ตามแม่นครับบ่เป็นหยาบเด้คำว่าอีนี่คือเป็นประเพณีของคนอีสานเลย
บ่มาหยาบครับ ครับ
ประเพณีความใกล้ชิดผู้ใดใกล้ชิดผู้นั้นสิ
เอาเบิ่ง ครับ
ถือเอิ้นเป็นบักเป็นอี
เห็นป้ายบอกตัวนั้นเห็นมัน
พิษโลกบ่
ภูทับเบิก
โอ้ภูทับเบิกแยกแม่นนี่ละเนี่ย
ไปขวา พี่โลกตรงไป
โอ้เนี่ยน่ะเห็นอยู่นะภูทับเบิกนั่น
แมนบ่
นี่ขวามือเฮาแต่ว่าตรงไปคือเขาค้อ
เนี่ย เนี่ยภูทับเบิกครับ
ภูทับเบิกอยู่ขวามือ
เนี่ยนะครับ หน้าหนาวเนี่ยขึ้นหน้าหนาวประมาณจากองศาเฮ้ยย่ำคืนเนี่ย มาแปดได้ปะ
อืมก็สี่แปดอยู่ว่างเจ็ดแปด
แปดองศาเจ็ดแปดองศานะครับ
แต่เมื่อคืนเฮามาจากไอ้บ้านสร้างตุลูดก็ สิบแปด
อ๋อนี่เหลือที่เขาขายอะไรยนต์ใช่ไหมเนี่ยประดับประดับประดับ
แม่นอะไรยนต์ ประดับยนต์ครับ
ประดับยนต์โอ้นี่นะ
ประดับยนต์ต่อไปคือร้านโดนัทร้านโดนัทนั่นน่ะ
ประดับ ร้านโดนัท
ครับ
คือเขาอยู่ตรงสี่แยกร้านเขา
แม่นครับร้านครับร้านผมจะอยู่ตรงสี่แยก
อ๋อพนักงานเป็นคนภาคใต้เปล่า
ไม่ไม่ผม
<laughs> อ้าวประดับยนต์ พนักงานเยอะเนาะ
เยอะเยอะครับแยกนี้เยอะ สาขานี้เยอะ
อืม
<coughs> ไม่ใช่ร้านหรอกเขาเขาเรียกว่าสาขา
สาขานะครับ
คือ ตรงที่ตรงที่ตรงที่สะพานไฟแดงน่ะนี่เนี่ยเขาเรียกสะพานไฟ
อ่า สะพานไฟอ๋อครับ
จองเลยล่ะครับ
ตรง สัมปทานเลยใช่ไหม
สัมปทานแล้ว
อ๋อ
สัมปทานแล้วคุณไม่ต้องมายุ่งแยกนี้แยกนั้น
เอานี่คือคือเก๊ะอะไรเนี่ย
คุณเนอะ
เก๊ะอะไรเนี่ย
เก๊ะเข้านั่นแหละครับเก๊ะเก๊ะของไง
โอ้ โดนัท
ร้านโดนัทนะครับ
โอ
เขาจะเขาจะจองเลยล่ะครับ
้ เป็นพื้นที่ของเขาเลย
ใช่ครับ
ไปแล้วครับนี่ภูภูทับเบิกทางนี้ครับ
ภูทับเบิกขวามือครับ
ครับภูทับเบิกทางนี้ครับ
ภูทับเบิก
นะครับ
เดี๋ยวไม่แน่ขาลงอ่ะเราอาจจะลงทางนู้น
ครับ
ต่าง
วังทองร้อยสองโลนะครับพิษณุโลกร้อยยี่สิบนะครับ
น่าจะอยู่ส้นนี้นะ
เรายังไปไม่ถึงวังทองนะเพราะว่าเราตั้ง จี พี เอส ไปแค่เก้าสิบสองกม
มันจะอยู่ส้นนี้
มันจะอยู่ส้นทางนี้ถอยกลับมานะครับ
ใช่ใช่
นี่นะครับ
ส้นคืออะไร
ส้นก็คือ
คือฝั่งนั่น
มันไม่ใช่อยู่ปลายเล็บนิ้วโป้ตีนเนี่ยมันอยู่ทาง
ว่านั่นคือส้นเท้า
ส้นน่องอ่ะนะมันถ้าพูดถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ
ส้นนี่คือภาษาอีสาน
มันบ่ได้อยู่ข้างหน้า ส่วนนองส่วนหัวบ้านส่วนท้ายบ้านนั่นสิเนาะ ส่วนส่วนพูนอยู่ส่วนพุละส่วนหัวหน้าพุละ
อืม
ส่วนทั้งพุ่นละนี่คำว่าส่วนนี่มันบ่ได้ใส่โดนแล้ว <coughs> มะขามดอง
อันนี้ร้านร้านป้าอ้วน
ร้านมะอ้วน
คุ้นเคยกันดี
แม่นบ่
ครับแต่ไม่ค่อยได้จอดคุยกับแกหรอก
แกไม่ค่อยว่าง
ไม่ไม่ ก็ไม่ไม่เราก็เรียก
โอ้นี่นะครับภูเขาครับ
ไม่ใช่ภูเรานะครับ
ไม่ใช่ภูเรานะครับ ภูเขาก็เป็นของเขาไม่ใช่ภูเราเฝ้าแต่แลมาออตี
โอ้อันนั้นนกเขา นกเขา ตัวเมียตีปีกพับพับพับโอ้เพลงนี้ผมรู้ดี
ตัวผู้ขันลักมาจุกครูจุกครู นี่
สมัย
มันเหมือนเนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับตอนนี้
ผาซ่อนแก้ว
ทางนี้ป่ะ
แม่
เบื้องซอกเขานะครับพูนภูเขางามขนาดเลยครับ โอ้ นะครับ บนละครับล่อหอด วังทองคนนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <coughs> โอ้ชมวิวนำทางทางไปก่อนครับ ผาซ่อนแก้วอยู่ข้างหน้านี่บ่
โอ้ย
โอ้ ตรงนี้มันคืองามแต่ว่า
โอ้ย
โอ้สูงขนาดเลยอวดลวดเลยพุ่นน่ะ โอ้ มุ่งหน้าสู่วังทองนะครับ เปิด ใกล้เราฮอดเนี่ย ปวด ครับเรือหุบเหว งามหลายพี่น้อง ตรงนี้โอ้ศอกตรงนี้ครับ
คำนี้ก็บ่ได้ยินโดนแล้วนะ
แม่วะ
ดังแม่ โอ้แขวมันคือเป็นแค่แม่ครับแต่
โอ้พนพนพน
เคยได้ยินบ่แขวแค่แม่สิ
พันนี้ได้ยินครับแขวแม่งแขวแค่แม่
โอ้ยแขวบักหลาคือเป็นแค่แม่ครับเนี่ย
กินขนมไร โอ้ เราไปนะตามซอกหลืบเขานะครับ
อาจารย์มือแรกเลย บอก
ผาผาซ่อนแก้ว นู่นนะครับผาซ่อนแก้วมองไป พูนผาซ่อนแก้วครับพี่น้อง
มีคนอยู่ไสกะคือว่าล่ะ อันนี้ตลาดตลาดข้างภู มีคน
นี่ครับผาซ่อนแก้วนะครับมองไปแบบ นี้ครับผาซ่อนแก้ว ขอนะ
เอ็ดไปรองรับอบต ผมแถวนี้แถวนี้มงก็อาจารย์
ไปแล้ว อ่าพี่น้องครับขอสิ้นสุดในการถ่ายคลิปไปเพียงเท่านี้ก็นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ